หลังจากที่ต้องหอบเสื่อผืนหมอนใบเข้าไปหากินอยู่ในตัวเมืองเสียหลายปีและขยันทำงานเก็บหอมรอมริบมีเงินเก็บเพียงพอที่จะกลับไปบ้านเกิดเพื่อใช้เป็นสินสอดขอสาวคนรักแต่งงานทิดยันก็ได้เก็บข้าวเก็บของย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดนับตั้งแต่บัดนั้นหลังจากที่ผูกข้อต่อแขนอยู่กินกับแฟนสาวเป็นครอบเป็นครัวแล้วด้วยสภาพแวดล้อมและการทำมาหากินของชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่ในสมัยก่อนนั้นล้วนแต่เป็นผืนป่าชาวบ้านจะมีอาชีพหาของป่าและล่าสัตว์กันเป็นหลักทิดยันต้องฝึกฝนเริ่มวิชาการทำมาหากินใหม่ทั้งหมดด้วยการเข้าป่าล่าสัตว์กับลุงแม้นซึ่งเป็นพรานรุ่นใหญ่และเป็นลุงแท้ๆของตนเองฝึกฝนการใช้อาวุธปืนและทักษะการเข้าป่าหาล่าสัตว์เพิ่มพูนประสบการณ์ที่เคยเข้าป่ากับพ่อมาเมื่อสมัยเด็กๆก่อนที่พ่อจะตายจากไปก็ได้ทิ้งปืนคู่กายเอาไว้ให้เป็นมรดกสองลุงหลานก็เลยต้องเข้าป่าล่าสัตว์ด้วยกันอยู่หลายเดือนจนกว่าทิดยันจะมีความชำนาญและสามารถที่จะเข้าป่าไปล่าสัตว์คนเดียวได้ด้วยความปลอดภัยลุงแม้นถึงจะวางใจแต่ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยให้ทิดยันเข้าป่าไปเพียงลำพังเพราะด้วยการที่เป็นพรานรุ่นใหญ่และมีประสบการณ์มากมายอย่างลุงแม้นย่อมรู้ดีว่าในผืนป่านั้นซ่อนเร้นไปด้วยสัตว์ป่าดุร้ายน่ากลัวและอาถรรพ์ลึกลับต่างๆที่มีอยู่มากมายและเพื่อเป็นการทดสอบสภาพร่างกายและจิตใจของทิดยันลุงแม้นได้พาทิดยันเดินเท้าเข้าไปยังป่าลึกบริเวณที่ไม่ค่อยมีพรานในหมู่บ้านหรือว่าพรานที่ไหนเข้าไปหาล่าสัตว์มาก่อนสภาพของผืนป่าและขุนเขาที่สลับซับซ้อนมีความกว้างใหญ่ไพศาลและสัตว์ป่าหากินอยู่มากมายสัตว์ป่าหายากและยังไม่มีการค้นพบก็เก็บตัวซ่อนเร้นหากินอยู่ในผืนป่านั่นด้วยหลังจากที่พากันเดินเท้าออกมาจากหมู่บ้านตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่จนเกือบจะค่ำก็ถึงที่หมายตามที่ลุงแม้นแกต้องการระหว่างทางได้พบเจอกับสัตว์ใหญ่หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นช้างป่ากระทิงหรือแม้แต่หมีควายลุงยันได้สอนวิธีหลบเลี่ยงสัตว์ใหญ่อันตรายพวกนั้นหากรู้วิธีเอาตัวรอดได้ตัวเองก็จะปลอดภัยเพราะสัตว์ป่าพวกนั้นมันหากินอยู่ในที่แจ้งแต่ที่มันน่ากลัวมากกว่าสัตว์พวกนี้นั่นก็คือเสือเพราะตามสัญชาตญาณและสันดานของเสือนั้นมันชอบหลบหมอบซ่อนเร้นกำบังตัวเพื่อที่จะดักล่าตะครุบเอาเหยื่อที่ต้องการระหว่างที่ทั้งสองลุงหลานกำลังแยกย้ายกันหาตัดท่อนไม้เพื่อจะปีนขึ้นไปมัดห้างก็เจอดีเข้าจนได้ลุงแม้นถูกเสือลายผาดกรที่ดักซุ่มอยู่พุ่งกระโจนเข้าตะปบแม้ว่าแกจะระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาโชคดีที่ยกแขนกันคมเขี้ยวของมันเอาไว้ได้ ปืนคู่กายก็กระเด็นหลุดออกไปจากมือแกจึงได้ชักเอามีดอาคมที่เหน็บเอาไว้ที่เอวแทงสวนเข้าไปที่ร่างของมันแม้คมมีดฝังเข้าไปที่ร่างของมันไม่ลึกมากนักแต่ก็สร้างความเจ็บปวดให้อย่างมหันต์ด้วยความที่เป็นมีดอาคมลงอักขระยันต์และพุทธคุณมาจากพระธุดงค์ซึ่งเป็นอาจารย์ของแกไอ้ลายผาดกรผงะถอยออกไปจากร่างของลุงแม้นแล้วก็พุ่งกระโจนหนีเข้าป่าหายไปลุงแม้นร้องตะโกนเรียกทิดยันให้รีบกลับมาเพราะเกรงว่าไอ้ลายผาดกรนั่นมันจะไปเจอซะก่อนและอาจจะกลายเป็นเหยื่อแทนแกก็เป็นได้แต่ทิดยันก็วิ่งกลับมาหาแกได้โดยที่ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นแกสำรวจดูที่แขนของตนเองก็ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆด้วยพุทธคุณของเครื่องรางของขลังที่พกติดตัวมาด้วยสามารถกันคมเขี้ยวคมงาไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายงูเงี้ยวเขี้ยวขอแกจึงได้ดึงเอาตะกรุดโทนที่คล้องเอาไว้ที่เอวออกมาดอกหนึ่งแล้วก็ส่งให้กับทิดยันเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวจะได้รอดปลอดภัยจากคมเขี้ยวอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสือที่โผล่เข้ามาเมื่อครู่นี้มันกลายเป็นเสือลำบากบาดเจ็บอาจจะเครียดแค้นและย้อนกลับมาทำอันตรายได้อีกหลังจากที่ปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงมัดห้างเสร็จเรียบร้อยสองลุงหลานก็ได้นั่งกินข้าวห่อเนื้อแห้งที่เตรียมมาจากบ้านความมืดก็ลงมาปกคลุมทั่วทั้งผืนป่าจนมืดสนิทมองอะไรไม่เห็นกว่าที่ดวงจันทร์จะส่งแสงสาดส่องลงมาก็เป็นเวลาเกือบจะสามทุ่มถึงได้มองเห็นว่ามีสัตว์ป่าออกมาหากินอยู่ก่อนแล้วลุงแม้นเลือกชี้ไปที่อีเห็นตัวหนึ่งที่แม้ว่ามันจะอยู่ไกลแต่ก็อยู่ในระยะกระสุนปืนที่สามารถจะยิงได้บอกให้ทิดยันจัดการกับอีเห็นตัวนั้นเพื่อทดสอบความแม่นยำในการที่จะยิงสัตว์ป่าที่มีขนาดเล็กทิดยันยกปืนคู่กายของตนเองเล็งไปที่ร่างของอีเห็นแล้วก็สับไกทันทีสิ้นเสียงปืนที่ดังระเบิดโตมขึ้นร่างของอีเห็นไม่ได้ตายคาที่บ่งบอกว่าทิดยันยิงไม่ถูกจุดสำคัญของมันมีเสียงลุงแม้นบ่นพึมพำขึ้นมาว่าไม่ได้กินอีเห็นมานานแล้วเองไม่น่าจะยิงพลาดเลยเสียงปืนนั่นมันก็ทำให้สัตว์ป่าวิ่งกระโจนหนีหายไปจนหมดลุงแม้นแกสะพายปืนแล้วรีบปีนลงไปจากนั่งห้างเมื่อลงไปถึงพื้นก็เห็นแกเดินดิ่งเข้าไปยังบริเวณที่อีเห็นตัวนั้นถูกยิงบาดเจ็บและหนีไปได้ทิดยันก็ยังงุนงงกับการกระทำของลุงแม้นทั้งที่แกก็สอนอยู่ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในผืนป่าในยามค่ำคืนห้ามลงไปจากนั่งห้างเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผ่านไปคู่ใหญ่ๆก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นมาทิดยันเข้าใจว่าลุงแม้นคงจะยิงอีเห็นตัวนั้นตายเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรเดี๋ยวลุงแม้นก็คงจะย้อนกลับมาเองเมื่อสิ้นเสียงปืนที่ดังระเบิดขึ้นเมื่อครู่ก็มีเสียงสัตว์ป่าแตกตื่นตกใจราวกับป่าแตกวิ่งกระโจนกันไปคนละทิศละทางพากันร้องโหวกเวกเสียงลั่นป่าไปหมดยิ่งทำให้ทิดยันห่วงความปลอดภัยของลุงแม้นมากขึ้นจนเมื่อเสียงของสัตว์ป่าเริ่มสงบเงียบหายไป ก็เห็นร่างของลุงแม้นเดินโซซัดโซเซย้อนกลับมาที่ใต้นั่งห้างในสภาพที่กลางหน้าอกเห็นมีรอยบาดแผลและเลือดแดงฉานทิดยันก็ตกใจร้องถามว่าลุงไปโดนอะไรมาถึงได้บาดเจ็บขนาดนี้ทิดยันรีบจะปีนลงไปจากนั่งห้างแต่เมื่อลงไปเพียงแค่ช่วงตัวก็นึกขึ้นมาได้ว่าลุงแม้นแกมีเครื่องรางของขลังติดตัวอยู่แม้แต่คมเขี้ยวของเสือก็ยังไม่สามารถจะระคายผิวของแกได้ฉะไหนเลยจะบาดเจ็บกลับมาได้แบบนี้จึงได้ปีนกลับขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างแล้วก็คว้าปืนเล็งลงไปสับไกยิงทันทีเพราะเข้าใจว่าผู้ที่อยู่ด้านล่างนั่นต้องไม่ใช่ลุงแม้นเป็นแน่สิ้นเสียงปืนล่างของลุงแม้นก็หงายหลังพึงแต่กระสุนปืนของทิดยันเฉียวเข้าที่หัวไหล่เท่านั้นด้วยความที่ประมาและไม่แน่ใจยิ่งทำให้ความแม่นยำนั้นถดถอยลงไปด้วยลุงแม้นส่งเสียงตะคอกร้องตะโกนดังลั่นไอ้ห่ามึงจะยิงกูทำไมวะได้ยินเสียงของลุงแม้นทิดยันก็ตกใจสะพายปืนรีบปีนลงไปจากนั่งห้างทันทีพอร่างของทิดยันแตะถึงพื้น ร่างของลุงแม้นที่อยู่ด้านล่างก็ลุกพรวดพลาดขึ้นทิดยันโผจะเข้าไปหาแต่ก็ต้องผงะหงายหลังพึงเพราะร่างของลุงแม้นที่เห็นบัดนี้มันได้ก้มลงคลานสี่เท้ากลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วกว่าจะรู้ตัวว่าร่างลุงแม้นที่เห็นนั่นมันเป็นเสือสมิงมันก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ทิดยันขย่ำเข้าที่แขนที่ยกขึ้นมากันสะบัดจนร่างของทิดยันกระเด็นออกไปทิดยันตกใจทำได้เพียงแค่แหกปากร้องลั่นขอความช่วยเหลือจากลุงแม้นที่ไม่รู้ว่าลุงแม้นหายไปไหนเสียงปืนที่ดังสนั่นขึ้นเมื่อคู่ก็ทำให้สัตว์ป่าตื่นตกใจอีกครั้งพากันวิ่งกระโจนผ่านมาที่ใต้นั่งห้างจังหวะที่ฝูงกระทิงป่าวิ่งชนกับร่างของไอ้ลายผาดก่อนทิดยันตั้งสติได้ก็พุ่งกระโจนเข้าไปคว้าเอาปืนคู่กายของตนเองขึ้นมาพอฝูงกระทิงป่าวิ่งเลยหายไปไอ้ลายผาดก่อนเสือสมิงพอตั้งหลักได้ก็เตรียมจะพุ่งกระโจนเข้าใส่อีกครั้งทิดยันจึงยกปืนคู่กายของตนเองยิงสวนเข้าใส่กระสุนพุ่งเข้าไปที่หัวของมันอย่างจังด้วยความมั่นใจและเพื่อจะเอาชีวิตรอดร่างไอ้ลายเสือสมิงหงายหลังพึงล้มตึงลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นก่อนที่มันจะตายมันก็ได้คืนร่างกลับมาเป็นร่างของลุงแม้นอีกครั้งตะเกียกตะกายร้องขอความช่วยเหลือจากทิดยันจนทิดยันเองต้องเกิดความสับสนขึ้นมาอีกครั้งตกลงว่าลุงแม้นกลายเป็นเสือสมิงหรือเสือสมิงมันกินลุงแม้นแล้วกลายร่างมากันแน่ทิดยันพยายามเดินเข้าไปใกล้ร่างนั้นพอเกือบจะถึงร่างของลุงแม้นกับพุ่งกระโจนเข้าใส่มันได้กลายเป็นเสือลายพาดกรอีกครั้งค่อมร่างของทิดยันร้องคำรามเสียงดังลั่นโดยความเครียดแค้นด้วยความอาฆาตมันไม่กลัวแม้แต่ความตายที่อยู่เบื้องหน้าแต่มันยังหมายเอาชีวิตของคนที่ทำร้ายมันให้ตายตกไปตามกันด้วยแต่ก็ยังนับว่าดวงของทิดยันยังไม่ถึงคาดก็ได้มีเสียงปืนดังระเบิดโตมขึ้นอีกครั้งร่างของไอ้ลายเสือสมิง ล้มตึงลงไปนอนเคียงข้างอยู่กับร่างของทิดยันมันแน่นิ่งขาดใจตายคาที่ไม่มีไหวติงจนลุงแม้นเดินมาฉุดเอาแขนของทิดยันลุกขึ้นทิดยันถึงได้แสดงอาการดีใจที่ลุงแม้นปลอดภัยและตนเองรอดตายมาได้ลุงแม้นแกยิ้มยิ้มอย่างพอใจเพราะนั่นเป็นแผนที่จะทดสอบจิตใจและความแข็งแกร่งของทิดยันว่าจะสามารถเข้าป่าล่าสัตว์คนเดียวได้หรือไม่สรุปว่าทิดยันต้องเข้าป่านั่งห้างล่าสัตว์กับแกไปอีกนานกว่าที่แกจะวางใจได้แกรู้อยู่แล้วว่าเสือลำบากที่มันบาดเจ็บมันจะต้องแค้นอาฆาตและย้อนกลับมาอีกแน่แกถึงปล่อยให้ทิดยันอยู่บนนั่งห้างเพียงลำพังเพื่อจะทดสอบว่าถ้าไอ้ลายพาดกรนั่นมันย้อนกลับมาทิดยันจะเอาตัวรอดได้อย่างไรแต่แกไม่คิดว่าไอ้ลายพาดกรนั่นมันจะกลายเป็นเสือสมิงมาปรากฏตัวในร่างของแกแทนแต่ก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ากับการที่ได้พาทิดยันเข้ามาถึงในใจกลางป่าลึกแบบนี้ไม่เพียงแค่ได้อีเห็นที่ลุงแม้นแกไม่ได้กินมานานแถมยังได้หนังเสือสมิงกลับไปเพื่อเก็บเอาไว้เป็นเครื่องรางของขลังอีกด้วยพอฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นลุงแม้นก็ปล่อยให้ทิดยันถลกเอาหนังเสือสมิงออกมาส่วนแกก็ก่อกองไฟย่างเนื้ออีเห็นกินจนอิ่มหนำสำราญก่อนที่จะพากันออกไปจากผืนป่านั่นทิดยันยังคงต้องเข้าป่ากับลุงแม้นอยู่หลายเดือนก่อนลุงแม้นจะไว้วางใจปล่อยให้ทิดยันเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงลำพังคนเดียวได้และแกเองก็ยอมเกษียณจากอาชีพการเป็นพรานไปในที่สุดจากการขอร้องของทิดยันเพราะเห็นว่าลุงแม้นนั้นอายุมากแล้วหูตาก็ฝ้าฟางอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้หากปล่อยให้เข้าป่าไปเพียงลำพังหนึ่งพรานที่มีประสบการณ์มามากมายกำลังที่จะหมดไฟลงกับอีกหนึ่งพรานรุ่นใหม่ไฟแรงที่ไฟกำลังลุกโชติช่วงต้องใช้อาชีพการเป็นพรานล่าสัตว์หาเลี้ยงครอบครัวสืบต่อไปเป็นรุ่นรุ่นสืบต่อๆกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน